ถ่ายแล้ว ทำอะไรครับวันนี้
เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่สุครับ
เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่สุ
ก็จุดอยู่เสร็จแล้วอยู่ใส่
เสร็จแล้วอยู่ไหนอ่ะ
มีบ่ได้ยินเสียง Happy birthday to you อยู่หั่น
แผนการชั่วร้าย ได้เริ่มต้นแล้ว แบ่งแล้วก็โหจะลองเพลงลงมาแล้วเราก็สิไปเซอร์ไพรส์เลยพี่น้อง
ไม่บอมล่ะ
ตอนนี้ก็น้ำหาเต็นก่อน หาแล้ว
ไปในเสือก็ได้ สีเขียวบอก ดูเลยอยู่ดูเลย เมย์ล่ะเมย์ไปไหม เมย์ไปไหม เอาเหรอ
คือเปล่าฟังแท้ สวัสดีครับ แผนการชั่วร้ายเริ่มต้นแล้ว
เริ่มแล้ว
มันจะดับไหมวะ มันจะดับไหม
ย่างไปย่างไป
บอมลงแล้วไปกันจะเข้าไปเรียน
เอาหมดนั่งอยู่นั่น
Happy birthday to you.
ฮะ
Happy
ฮะ
birthday to you.
เจอเจ้าตัวแล้วนะฮะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you พัดลม Happy birthday to you. Happy birthday to you.
จิตจังไหน
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. มีความสุขมากๆนะครับพี่สุ
ขอบคุณน้องๆนะคะ ขอบคุณ เลย
Happy birthday
เอา
ก็ ขอให้คำอวยพรกลับไปหาน้องๆทุกคนเด้อคือกันนั่นล่ะ ขอบคุณวันนี้ ที่พิเศษและก็เซอร์ไพรส์เดี๋ยวอวยพรกันเด้อ
เออ
ขอพรของว่า
โอ้โอ้โอ้
เออเออเออขอพร
ไม่ไล่ผมซะเนาะ
มาถ่ายรูปได้ไหมฝั่งนี้
มา
ตีต้องเข้าไปอยู่ฝั่งนั้น
มา
อุ้ยตาใส่เกือบอยู่เด้
ตัวมามานี่
ใส่เกือบอยู่
ไม่เราเรามาถ่ายด้วยกัน
ได้ไหม จ้า เบิร์ดปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ หนึ่งสองสาม ไม่เห็นไอ้บอมไอ้บอมต้องหาเขาไปอีกเออ หนึ่งสองสาม อ่าได้แล้วเอาอีกรูปหนึ่งบ่
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
ครับ
ความสุขหลายๆด้วยจ้ะเอื้อย
ฮักหลายๆ
เดี๋ยวมากินด้วยกันนะ
ครับ
เยอะมากเลยเนี่ยเต็ม
นี่แหละครับผมมือนี้ก็มา
ก็ดังๆนะพี่แบงค์ก็ได้ยิน
เอ๊
มาได้สู้สู้ สู้สู้ทุกคนสู้สู้
เย่นะครับผม
เดี๋ยวแล้วแต่งตัวน่ารักแฮะ
ไม่จะขึ้นแล้วไง
จ้าจ้าโอเคเดี๋ยวไปก็ไปแต่งตัวเหมือนกันเลย
ฉากฉากสอง ครับผมขอให้พี่สุมีความสุขมากๆนะครับ ครับตอนนี้เขาทำเวลานะครับผมเพราะว่า พี่สุกับฉากสองพอผมกับฉากต่อไปนะครับผม เพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหมนี่ มีลิขสิทธิ์ไหมนี่เพลงเนี้ย
เขียนหน้ามา
เพลงนี้มีลิขสิทธิ์ปะ ฮะ ไปกลับเต็นท์ เพลงนี้มีลิขสิทธิ์ปะ
บ่มีดอก
รู้ได้ไง
บ่มี
บึงแก่นนครของใครอ่ะ บิวจิตอ๋อ นั่งเอกเอก เอา แกงกันเอง แล้วเพลงนี้ล่ะ มีแน่ แกมมี่ นะครับผม เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกตอนเช้านะครับ
มิว แล้วมันเกิดแล้วอันนี้ไปจูดผมแม่
ร่วมอวยพรพี่สุด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย อวยพรวันเกิดพี่สุ
Happy Birthday พี่สุนะคะ ขอให้รวยรวยปังปังปังสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
อวยพรพี่สุค่ะ อวยพรพี่สุ
เฮสสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่สุขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับขอพี่สาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ Happy Birthday จ้า สุขสันต์วันเกิดครับพี่สุครับ อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีฮีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปครับ
อวยพรพี่สุ
อะไรนะ
อวยพรพี่สุ
Happy Birthday ครับเตงหน้าม้าของเขารักนะครับ ไม่มีอะไรพูดมาก จุ๊บจุ๊บ
เออ อวยพรพี่สุ อวยพรพี่สุ
อ๋อเกิดพี่สุใช่ไหม ขอให้พี่สุสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆเด้อแฟนคลับแฟนเพลงเยอะๆนะคะ รักยิ่งยิ่ง
รักอะไรนะ
รักยิ่งยิ่ง
ผู้เอ๋ต่อ
Happy Birthday มีความสุขมากๆร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เพื่อนน้ำจิ้มเต็มปากอ่ะ
อวยพร พี่สุ
ขอให้พี่สัวร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขสมหวังนะคะ ก็ให้มีคนรักคนชอบ
เปิดซับอะไรนะ
เยอะๆนะคะ
เปิดซับเปิด
เดี๋ยวจะไปเปิดซับเปิดบารมีด้วยนะคะ
ต่อ
คุณสภาพแล้วเนี่ย
Happy Birthday พี่สุสายใยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะ แฟนคลับเยอะๆ Love you พี่สุ
คุณแม่สู่สายยุ่ม
Happy Birthday พี่สุนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวยๆ รวยๆ ปังปังปังตลอดปีตลอดไปค่ะ Happy Birthday
ลองดู
Birthday พี่สุนะคะ
ยัง เอาไป
Happy Birthday พี่สุนะคะ ขอให้พี่สุสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีแฟนคลับเยอะๆนะคะร่ำรวยเงินทอง ตลอดปีตลอดไปนะคะ
ไป
Happy Birthday นะคะพี่สุขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ได้มาลัยเยอะๆนะคะ ขอให้มี เอฟ ซี รักเยอะๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ
ปัง
แป๊บนึงเนี่ยบอก
เร็วๆสิมันจะหมดเวลา
Happy Birthday นะคะ ขอให้รวยๆปังๆเด้อจ้า
เออ
Happy Birthday พี่สุสายใยหนึ่งสองสามปังปัง ไอ้แม่
เอาอวยพรเต็มๆกันนะ
ขอ Happy Birthday พี่สุสายใยนะคะ ขอให้พี่สุสายใยมีความ สุขมาก ๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ จากน้องสุสายยุ่มค่ะ
โน้ตแฮร์เลยนะ
จากคุณโนตแฮร์ไม่แคร์หนังศีรษะรักทรมานแกสาค่ะ
เลิศ
Happy Birthday พี่สุสายใยด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยเงินทองแล้วก็ขอให้ขอให้มี เอฟ ซี เยอะๆนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ขอให้พี่สุมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแบงค์นะครับก็ขอให้พี่สุนะครับผมพี่สาวที่แสนดีของแบงค์นะครับผมตั้งแต่หูจากพี่สุมาเลยนะครับตั้งแต่แบงค์มีพี่สุเป็นไอดอลตั้งนานแล้วนะครับผมครับก็ขอให้พี่สุนะครับผม เอ่อมีความสุขมากๆนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมมีคนฮักหลายๆนะครับผมหลายยิ่งกว่าเก่าอีกนะครับผมแล้วก็ขอให้พี่สุเฮงๆดังๆปังๆนะครับผมสร้างความสุขสร้างความเอ่อหัวเราะสร้างความสุขให้กับน้องๆให้กับแฟนคลับให้กับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับและก็เป็นความสุขให้น้องๆเป็นพี่สาวที่ใจดีกับน้องๆทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ